สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเอื้อย Tutaphafan เบิ่งฟังเสียงอันพี่นกแห่กันไปก็เลยนะ เป็นพวงไปเลย อากาศมันดีเนาะค่ะ ก็บ่ว่ากัน นั่งจบแจวกันเด้อจ้ะเด้อ เบิ่ง มาค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ สบายดีกันเมิดบ่จ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มากินกาแฟกับเอื้อยนะคะ มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใส ก็ให้ทุกบ้านมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ มีแต่ความโชคดีเด้อจ้ะเด้อ อันเหลือที่บ่ดีก็บ่ต้องมาเก้อค่ะ ถ้ามาเก้อก็บ่ต้องเปิดประตูรับ ปิดประตูใส่เลยนะคะ อันเหลือมันบ่ดี <laughs> มันจั่งบ่รำคาญตัวเองค่ะ เอื้อยก็เว้าเล่นๆ ม่วนๆ เด้อจ้ะเด้อ มา กินกาแฟหอมๆ อุ่นๆ ซะ ฟังเสียงพี่นกอันบินว่อนอันฮ้องแข่งกัน แดดออกพันแดดบดซะบัดนี้ ก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ มา แมงไม้ก็หลายหลายค่ะ อยู่นำสวนนี่ เพิ่นมาตอมน้ำหวาน เอาน้ำหวานจากอันต้นไม้ ดอกไม้ว่างั้นเถอะปะ โอ้ย กาแฟจะแม่นมีแฮงค่ะ สดชื่นขนาดเลย <coughs> อันข้างบ้านเอื้อยนี่เพิ่นปลูกต้นมะเดื่อ เป็นค่ะ แต่ว่าเอื้อยก็บ่ได้ไปปิดเพิ่นดอกค่ะ กิ่งก้านต้นมะเดื่อมันเป็นต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ กิ่งก้านสาขาก็ออก เบิ่งอันเบอร์ก็เบอร์ใหญ่ๆ หมากส่ำกำหัว ส่ำกำปั้นเนี่ยค่ะ เต็มนึงอันนี้ ง่าจนอันกล่อง ทางนี้เพิ่นปลูกแล้วบ่กินเนาะค่ะเนาะ ว่ากันตรงๆ บางคนมาก็เก็บกินค่ะ แต่ว่าบางคนมาก็เอาไว้ให้นก เอาไว้ให้นกอันไปจิก บางคนอันแอปเปิ้ล หมากแอปเปิ้ล ลูกแพร ลูกตัวนี้ค่ะเนาะ ปลูกนำสวน หล่นเต็มหนึ่งค่ะ หล่นเต็ม กะลางเทื่อก็นกไปจิกเนาะค่ะเนาะ มันร่วงมันเตอลงก็เป็นแบบหั้นตลอดอะค่ะ เพิ่นก็บัดไปซื้อ เพิ่นเห็นไปซื้อนำซุปเปอร์มาร์ทค่ะ อันผลไม้ อันพวกอันแอปเปิ้ลอันตัวนี้ค่ะ เอื้อยนึกในเจอ เอื้อยเห็นมัน เอ้า ก็เห็นนำสวนนะเต็ม หมากแอปเปิ้ลก็เต็ม มีแต่หน่วยงามๆ ก็ว่าเฮาเหลียวเข้าไปว่าค่ะ เอื้อยก็บ่เคยไปอันนั้นเพิ่นดอก ก็เห็นว่าไปซื้อ ว่าเห็นไปซื้ออันหมากแอปเปิ้ลถุง แอปเปิ้ลถุงอันเป็นกิโลซี้ค่ะ เห็นไปซื้อ เอื้อยก็สังเกตอยู่เด้อค่ะ แต่เอื้อยก็บ่ได้เคยอันนั้นเพิ่นดอก แต่ว่าเฮือนเอื้อยนี่มันบ่มีต้นไม้ เอื้อยบ่ได้ปลูกอันพวกผลไม้เนาะค่ะเนาะ เอื้อยเน้นไปทางดอกไม้ หน้าบ้านหลังบ้านเอื้อยเน้นสิเป็นดอกไม้ แล้วก็เอื้อยก็แล้ว เอื้อยบ่ได้ปลูกอันพวกหมากผลไม้นะคะ แต่ว่าเห็นลางคนปลูกทางเฮือนเอื้อยนี่บ่เห็นกินนะคะ เห็นอันลูกพรุนลูกเตอก็เห็นร่วงเต็มหนึ่ง ก็บางคนก็เอาอันตาข่ายเนาะค่ะเนาะ ไปเสื่อกางไว้ย้านคนลัก ว่าหั่น ข้างหน้าบ้าน แต่ว่าโตผู้เจ้าก็บ่เห็นเก็บกิน บัดเหลียวไปว่าเห็นร่วงเต็มอันถนนหนึ่ง เอื้อยก็บ่เคยไปเก็บดอก เอื้อยยังใช้ให้ฟัง เอื้อยเลยว่า เออ คนเฮานี่มันแปลกเนาะค่ะเนาะ ของที่มีอยู่นำเฮือนบ่ใช้บ่กินซะค่ะ แต่ว่าไปเห็น บัดไปเห็นจ่ายกับเขาว่าไปซื้ออันที่ว่าเพิ่นแพ็คมานำอัน นำถุง หรือว่าไปเลือกเอาซี้ เอื้อยก็เห็นเพิ่นบ่อยอยู่ แต่ว่าเอื้อยบ่เคยไปทักเพิ่น เอื้อยว่า เออ แปลก ก็คิดว่าแปลกค่ะ แต่สำหรับเอื้อยว่าถ้าเฮาปลูกบ้านเอื้อยก็เก็บเด้อค่ะ เอื้อยเก็บมากินเนาะค่ะ หมากแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนี่ก็เก็บแล้วเฮาก็มาอัน เพราะว่าช่วงเดือน 10 นี่มันสิออกผลอันเยอะแล้วแอปเปิ้ลเนาะค่ะเนาะ มันเป็นหลายพันธุ์ ส่วนมากเดือน 10 นี่เพิ่นสิเก็บเนาะค่ะเนาะ ที่สังเกตเห็นอันที่ว่าเพิ่นมีอันพันธุ์ที่เพิ่นเอ็ดเป็นสวนๆ นะคะ ก็เก็บแล้วก็มาอันค้างคืนไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนที่นี่เพิ่น ถ้าว่าเก็บแล้วกินเลยนี่มันบ่แซ่บเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นมาเป็นความที่เพิ่นบอกเฮาข้อมูลเนาะค่ะ เอื้อยก็บ่รู้ เพราะว่าเอื้อยบ่มีหมากอัน ต้นหมากแอปเปิ้ลอยู่นำเฮือน เอื้อยก็เลยบ่ได้อันนั้น เพราะถ้าเอื้อยน่ะกิน เอื้อยก็ซื้อเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะเอื้อยบ่ได้ปลูกอันต้นไม้ อันต้นผลไม้ว่างั้นเถอะ เอื้อยปลูกดอกไม้เฮือนเอื้อยตุ๊กตานี่ ดอกไม้นี่หลายเด้อค่ะ เฮือนเอื้อยนี่บ่แม่นเว้า เพราะว่าแถวนี้ก็ถ้าว่าเพิ่นผ่านมานี่เพิ่นก็ชอบมายืนเบิ่ง ถ้าว่าช่วงเหลือบานๆ นะค่ะเนาะ บานนี่เต็มแล้วค่ะ อันดอกนี่แต่ละสีนี่ก็สดชื่น อันนี้มันวายแล้วเนาะค่ะ มันก็มีบางต้นที่ว่ายังออกอยู่ เพราะว่าบางต้นมันก็เหี่ยไปแล้ว ก็ทำความสะอาดตัดมันไปแล้วสินะคะ แต่ว่าถ้าออกจริงๆ นี่ เอื้อยก็ว่าสวนนี่ซุปเปอร์เลยค่ะ งาม แล้วว่าเอื้อยเพิ่นเป็นคนมักชอบแต่งเนาะค่ะเนาะ ตัดตรงนั้นตรงนี้ เอื้อยก็ตามสไตล์เอื้อยว่างั้นเถอะปะ นั่งแล้วเพลินเด้อค่ะ มานั่ง ยิ่งมานั่งกินกาแฟกินน้ำชา มาดื่มไวน์ อันอากาศดีๆ ลมพัดเย็นๆ ดอกไม้บานนี้ สุขใจค่ะ เอื้อยตุ๊กตามีความสุข เอื้อยเพิ่นชอบไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ ถ้าชอบแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนั้นแม่นบ่คะ ก็สังเกตสิ่งที่ว่าเวลาช่วงดอกไม้บานเยอะๆ ก็เห็นเพื่อนบ้านนี้เพิ่นชอบเอามา แล้วเพิ่นชอบมาแฮงอยู่ทางหลังเฮือนเอื้อยนี่ เพิ่นก็มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ทักทายก็เว้าคุยกัน ลางเทื่อก็เอาสัตว์เลี้ยงมาค่อยจูงไป แล้วก็มายืนอยู่ทางเนี้ยค่ะ ก็โตของเอื้อยตุ๊กตานี่ก็ชอบค่ะ เพราะว่าบางทีออกไปย่างแล้วก็มาผ่านสวนโตผู้เจ้าเพิ่นดูมันมีชีวิตชีวา เอื้อยว่าดูมันสดชื่นเนาะค่ะเนาะ หรือว่ามันเป็นที่ว่าเอื้อยเข้าข้างตัวเอง อาจก็สิเป็นได้ค่ะ คนเฮานี่มันชอบเข้าข้างตัวเองแม่นบ่คะ <laughs> อันนี้สำหรับความคิดของเอื้อยนะคะเนาะ เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังค่ะ บางทีเข้าข้างตัวเองเยอะไปก็โอเวอร์แอคชั่นเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ภูมิใจค่ะที่ว่าบางทีเราทำแล้วเรามีความสุข ถึงมันจะเป็นสวนน้อยก็มันทำให้เราสุขใจเด้อค่ะ ความสุขประจำวันเนาะค่ะเนาะ ยิ่งเวลาช่วงเหลือที่มันบ่ชื้นบ่แฉะเนาะค่ะเนาะ ฝนบ่ลงก็ เอื้อยก็มานั่งแห้งอยู่ตามสไตล์ของเอื้อยแม่นบ่คะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ปัดกวาดไป อันเตอที่ว่ามันเฮ็ดได้เอื้อยก็ทำค่ะ บ่แม่นว่าเอื้อยไปทำหักโหม บ่ เอื้อยทำมื้อละเล็กละน้อยนะคะ ออกกำลังกายก็กายบำบัดเนาะค่ะ ไปย่างมื้อละชั่วโมง ชั่วโมงกว่าค่ะ เอื้อยก็ได้ ก็จั่งได้มาเป็นแบบนี้เด้อค่ะ เพราะว่าต้องดูแลตัวเอง ถ้าหากบ่ทำนี่ก็รุ่นวัยคุณสอนี่ก็ทำให้เราอ่อนแอเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สุขภาพก็เสื่อมโทรมเอื้อยว่า แต่ว่าเอื้อยยังถือว่าเกินร้อยค่ะ เพราะว่าเอื้อยพาวเวอร์เอื้อยยังเยอะเยอะอยู่ ค่อยๆกลับมา เพราะว่าเอื้อยมันเป็นคนชอบทำเนาะค่ะ ก็จุกก็จิกซี้นี่ค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบของคนเนาะค่ะเนาะ บางคนมันก็ขี้คร้านเอ็ด ว่างั้นเถอะไป ปลูกต้นมงต้นไม้เพิ่นขี้คร้านเก็บเนาะค่ะ ถ้าบ่ตัดบ่เตอก็ฮกเด้อค่ะ ต้นไม้นี่ถ้าบ่ตัดบ่แต่งนี่มันสิฮก ฮกแล้วมันบ่เป็นตาอยู่เนาะค่ะเนาะ เอื้อยเหลียวเบิ่ง บางทีเอื้อยไป เอื้อยก็สังเกตดีอยู่ค่ะ เหลียวไปมันก็แล้วแต่พันเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ความชอบของคน บางคนมันก็ชอบแบบนั้นแม่นบ่คะ แต่ว่าเอื้อยพันบ่มัก เอื้อยพันถ้าเอื้อยตุ๊กตาเอ็ดแล้ว เฮาพันอยากให้มันสดชื่นเนาะค่ะเนาะ อยากให้มันเป็นระเบียบ ต้นมงต้นไม้ก็โทนสีอันจั่งซี้ค่ะ อยากให้มันเป็นระเบียบ มันดูแล้วสบายตาเนาะค่ะเนาะ ถึงว่ามันน่ะเป็นสวนน้อย แต่ก็มันเก็บง่ายว่างั้นเถอะไป เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ก็บ่ทำให้เฮาเบิ่งแล้วมันฮกเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันฮกแล้วก็เป็นขี้คร้านเด้อค่ะ เว้ากันตรงๆ อ่ะ อันนี้ก็จักคุยเรื่อง แต่คุยเรื่องต้นไม้นำ ต้นไม้ดอกไม้นำบ้านเนาะค่ะเนาะ นำเฮือน ตั้งกินกาแฟกันค่ะ เบิ่งเครื่องบินก็บินผ่าน สดชื่นกันไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะเนาะ อ่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้ว เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งลมพัดอันเย็นๆนะ มีแฮง มีแฮง แดดเพิ่นลุกฮุบไปซะค่ะ บ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะ ให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สดชื่นแล้วก็มีแต่ความโชคดีเด้อจ้ะเด้อ แล้วพ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะ